เปิดชีวิตลูกหนัง ศีตลาลูกสาวตั้วไม่เหลือแม้แต่เพื่อนคบ ออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกหลังเกิดดราม่ามากมาย #แบนลูกหนัง สำหรับลูกหนัง ศีตลาวงษ์กระจ่าง ลูกสาวของนักร้องนักแสดง เปิ้ล หัทยาและตั้ว ศรัณยู โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นมาตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้ว จนถึงตอนนี้ก็ล่วงเลยมานานกว่า 1 ปี เธอไม่เคยออกมาเคลื่อนไหวใดๆเลย จนกระทั่งล่าสุดดูเหมือนว่าเธอจะพร้อมแล้ว แต่จาก feedback ของคนดูแล้ว ส่วนใหญ่ก็ยังไม่เปิดใจยอมรับ และให้อภัยเธอในสิ่งที่ทำไว้ในอดีต ส่วนน้อยเท่านั้นที่บอกว่าจะลองเปิดใจกับเธอดู หลังจากได้ฟังสัมภาษณ์จนจบ วันนั้นก็เกิดเป็นปมร้อน #แบนลูกหนัง แม่โทรหา100 missed call ครั้งแรกที่คุยกับคุณแม่ร้องไห้ แล้วก็เหมือนว่ามีเรื่องแบบนี้นะ เราก็เข้าไปดูในทวิตเตอร์เข้าไปอ่านทุกอย่างที่เกิดขึ้น ถามว่าช็อกไหม ก็เถียงไม่ได้ว่าเราช็อก แต่เราพยายามทำความเข้าใจว่ามันมีเหตุมีผลนะ ที่เกิดแฮชแท็กนี้ เราเตรียมใจไว้ว่าจะไม่เจ็บ เพราะมันเป็น action ในอดีต เราต้องรับผลให้ได้ ในสิ่งที่เราทำไม่ว่าจะลบหรือบวก ถามว่าเราเสียใจไหม ก็ปฏิเสธไม่ได้แหละว่าไม่เสียใจ แต่ถามว่าเราเข้าใจไหม เราเข้าใจ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเราไม่ได้รู้สึกกับสิ่งที่เขาแสดงความคิดเห็น action ที่เราทำในอดีตทำให้คนกลุ่มไม่น้อยได้รับผลกระทบ เราไม่เคยอยากให้ action ของเราไปทำให้ใครต้องรู้สึกไม่ดี ต้องรู้สึกเสียใจ ต้องรู้สึกว่าเขาเจ็บ เราไม่อยากให้เป็นแบบนั้น แต่เราก็ไปแก้อดีตไม่ได้ ณ ตอนนั้นเราทำไปด้วยความคิดเราเข้าใจแบบนั้น แต่สิ่งที่เราเสียใจ เราเสียใจตรงที่ไม่คิดว่าสิ่งที่เราทำมาจะทำให้คนอื่นเสียใจ ณ วันนั้นความรู้ความเข้าใจของเรา เราไปเพราะเราเชื่อแบบนั้น เราแค่อยากเห็นความเปลี่ยนแปลงไปในด้านที่ดีขึ้น เราคิดแค่นั้นเลย เราไม่พูดว่าเราไปเพราะเรายังเด็ก วันนั้นเราไม่คิดว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น เราคิดว่าควรมีการเลือกตั้งใหม่เกิดขึ้น ถ้ารู้ว่าจะเกิดขึ้นเราก็คงไม่ทำ action นั้น แต่เราไม่มีเครื่องย้อนเวลากลับไปแก้ไข ถ้าเรามีเครื่องย้อนเวลากลับไปได้ เราก็อาจจะไม่ take action ตรงนั้น หลังเกิดดราม่ามีเพื่อนที่เป็นทั้งคนในและนอกวงการ มาบอกเราว่าไม่อยากเป็นเพื่อนกับเรา บางคนขอ unfollow บางคนขอลบรูปที่ถ่ายด้วยกันนะ บางคนโดน cancel งานเพราะเรา หรือถึงขั้นบางคนไปทะเลาะกับคนที่บ้านเขา และปฏิเสธยากมากที่จะไม่เกิดเอฟเฟกต์กับคนในวง มีทั้งเอฟเฟกต์ที่เกิดกับน้องแค่3คนที่เขาไม่รู้เรื่อง แล้วค่ายด้วย ครอบครัวน้องด้วย ครอบครัวเราด้วย